ข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องชาวประเทศไทยทุกท่านครับ ข่าวดีของไทยเตรียมผลิตยานอวกาศไปดวงจันทร์ครับ ขอคนไทยช่วยบริจาคเงินสร้างกันนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆอีกนะครับรมวกระทรวงอุดมศึกษาชื่นชมและพร้อมสนับสนุน วัคซีนที่ผลิตในประเทศไทยโดยคนไทยครับ แง้มข่าวสำคัญจะเป็นชาติที่ ห้า ของเอเชีย ที่ผลิตยานอวกาศส่งไปยังโคจรดวงจันทร์ คาดใช้เวลาประมาณ เจ็ด ปีครับ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิ ยู เอ็น เทอร์ไฟ โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดโครงการวัคซีนเพื่อคนไทย โดยเปิดรับบริจาคทุนวิจัย ห้าร้อย บาทจำนวนคนไทย หนึ่ง ล้านคน รวมแล้ว ห้าร้อย ล้านบาท เร่งผลิตวัคซีน สองพันสิบเก้า จากใบพืชเพื่อทดสอบให้มนุษย์ได้ทันภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ พร้อมเปิดตัวทีมไทยแลนด์ ร่วมลงนามความร่วมมือวิจัยพัฒนา และผลิตวัคซีนป้องกันโรคโคโรนา สองพันสิบเก้า ครับ ระหว่างองค์กรการเภสัชกรรมและบริษัทใบยาโฟโตฟาร์ม จำกัดและบริษัทคืนเจนไฟโอเทค ซึ่งทางจุฬานั้นได้ขานรับนโยบายของนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและพัฒนาการ โดยการตั้งบริษัท ซี ยู Enterprise จำกัด ที่ให้การสนับสนุนกลุ่มสตาร์ทอัพจุฬา จากการบ่มเฉพาะของศูนย์กลางวัฒนกรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือว่า ซี ยู Innovation Hub และมีผลงานนวัตกรรมเชิงประจักษ์ช่วยชาติช่วยคนไทยออกมามากมายในช่วงที่ผ่านมาครับ โดยเฉพาะนวัตกรรมจากงานวิจัยของบริษัทใบยาโฟโตฟาร์ม จำกัดสตาร์ทอัพที่ก่อตั้งโดยนักวิจัยจากคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาที่วันนี้สามารถพัฒนาวัคซีนโคโรนา สองพันสิบเก้า จากใบพืชสำเร็จครับ แล้วในระดับห้องปฏิบัติการ โดยใบพืชดังกล่าวนั้นมาจากยาสูบครับ และพร้อมก้าวไปอีกขั้นเพื่อผลิตวัคซีนได้เองภายในประเทศตั้งแต่ต้มน้ำในโครงการวัคซีนเพื่อคนไทย เพื่อดูแลพี่น้องคนไทยและประเทศไทยให้กลับมาหยัดยืนได้อย่างเข้มแข็งอีกครั้ง ซึ่งความสำเร็จของการค้นคว้าวิจัยพัฒนา และผลิตวัคซีน สองพันสิบเก้า ของบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัดในครั้งนี้ นอกจากจะช่วยสร้างความหวังให้คนไทยทั้งชาติและสามารถผ่านวิกฤตโคโรนา สองพันสิบเก้า ไปได้ให้เร็ววัน ยังเป็นการเปิดมิติใหม่ในการพัฒนาองค์กร ความรู้ การพัฒนาชายาและวัคซีนให้กับประเทศไทย ต่อยอดเพื่อสร้างหลักประกันสุขภาพให้คนไทยและจะสร้างรายได้ใหม่ให้กับประเทศไทยได้ครับ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมกล่าวว่า สำหรับตนนั้นไม่ได้ตื่นเต้นว่าจะมีวัคซีนเพื่อคนไทยแต่กลับตื่นเต้นที่เราจะมีวัคซีนที่ผลิตโดยคนไทยมากกว่าครับและขอชื่นชมพร้อมสนับสนุนเต็มที่กับโครงการนี้เพราะถ้าว่าพูดถึงอุตสาหกรรมผลิตยาและวัคซีนที่ทำให้คนไทยถือว่าประเทศไทยเรายังขาดแคลนมากครับและการนำเข้าอย่างเดียวยังไม่พอเพราะเวลานี้วิกฤตต่อไปมีเงินมากมายเพียงไหน ก็ไม่สามารถซื้อได้เราจึงต้องพึ่งตนเองให้ได้ครับนอกจากนี้ยังมีความยินดีที่จะบอกวันนี้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้านอกจากการผลิตวัคซีนที่เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญแล้วเรายังมีบริษัทคนไทยที่สามารถผลิตได้แม้กระทั่งยุทโธปกรณ์และรถถังและเรืออีกด้วยและทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาได้กล่าวอีกว่าที่สำคัญเร็วๆนี้ที่ไทยจะเป็นชาติที่ห้าของเอเชียครับที่จะสามารถผลิตยานอวกาศและส่งไปโคจรวนรอบดวงจันทร์ได้โดยคาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณเจ็ดปีและอาจมีการขอร่วมมือจากประชาชนพี่น้องชาวไทยมีการระดมทุนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้จะเปลี่ยนวิธีคิดของคนไทยว่าคนไทยไม่ใช่ประเทศที่ด้อยพัฒนาอีกแล้วครับเราเป็นประเทศที่มีอนาคตที่มีโอกาสและมีความหวังอีกครับพี่น้องครับและสุดท้ายรวมสาระ Channel ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆหรือไม่ดีอีกนะครับ